Asian Spicy สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมช่องนี้อยู่นะคะ ก็เป็นช่องน้องใหม่สำหรับการรายงานข่าวบันเทิงในแวดวงเอเชียบ้านเรา แต่ว่าเน้นจีนจริงๆณเวลานี้ เนื่องจากว่าข่าวคราวทางด้านของวงการบันเทิงจีนนั้นน่าเป็นห่วงจริงๆ ศิลปินที่เราชื่นชอบค่ะไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอเรื่องราวเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นตอนไหน มันทำให้เราติดตามข่าวกันแบบใกล้ชิดเลยทีเดียวและยังคงเป็นกำลังใจให้กับศิลปินบางท่านค่ะ หลายๆท่านที่เจอผลกระทบจากเรื่องนี้ แบบที่เรามองแล้วว่ามันไม่ยุติธรรมจริงๆ เขาไม่น่าโดนอะไรแบบนี้เลย อาทิเช่นคุณจางเจ๋อฮั่นค่ะ ตรงนี้เป็นกำลังใจให้จริงๆนะคะ ก็ขอให้คุณจางเจ๋อฮั่นนะคะ ได้กลับมายืนในวงการบันเทิงเร็วๆด้วยเถอะ ตรงนี้เราที่เป็นแฟนคลับชาวไทยก็เอาใจช่วยกันแบบสุดๆนะคะวันนี้เราไปติดตามข่าวคราวเรื่องราวของคุณจ้าวเหว่ยค่ะ รวมถึงศิลปินอีกหลายๆท่านด้วยกันในแวดวงวงการบันเทิงของประเทศจีน นักแสดงสาวชื่อดังที่ถูกขึ้นบัญชีแบล็คลิสต์ของทางการจีน พร้อมกับชื่อของเธอนั้นถูกลบจากแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งหมด งานนี้เหล่าบรรดาแฟนๆทั่วโลกต่างก็สงสัยว่าเป็นเรื่องราวของธุรกิจส่วนตัว หรือว่าจะเป็นเพราะว่าความเห็นด้านการเมืองของเธอค่ะ หลังจากที่ชื่อของคุณจ้าวเหว่ยถูกลบออกจากซีรีส์รวมถึงผลงานโฆษณาต่างๆ ทั้งทาง Tencent Video iQIYI แล้วก็โยกุ แม้ว่าใบหน้าของเธอนั้นจะปรากฏอยู่ในคลิป แต่ว่าชื่อแล้วก็รายละเอียดที่เกี่ยวกับคุณจ้าวเหว่ยนั้นถูกลบออกไปทั้งหมด แม้แต่ผลงานสร้างชื่ออย่าง My Fair Princess หรือว่าองค์หญิงกำมะลอ ก็ถือว่าเป็นผลงานซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดอีกเรื่องหนึ่งของเธอในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในส่วนของซีรีส์เรื่องนี้องค์หญิงกำมะลอก็ถูกลบชื่อเธอออกจากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน จนถึงขั้นมีข่าวลือออกมาว่าการนำมาฉายซ้ำอาจจะได้รับผลกระทบตามไปด้วยค่ะ หรือว่าแม้แต่แฮชแท็กที่แฟนๆแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับคุณจ้าวเหว่ยในเว่ยป๋อที่ใช้ว่าเจ้าพัว ก็ถูกเซ็นเซอร์จากทางการจีนไปแล้วด้วยเช่นเดียวกัน สื่อท้องถิ่นจีนบางสื่อมณฑลหูเป่ยก็รายงานว่าสื่อต่างๆนั้นได้รับคำสั่งเป็นโน้ตสั้นๆ ให้ลบชื่อคุณจ้าวเหว่ยโดยไม่ได้อธิบายหรือว่าบอกเหตุผลที่แน่ชัด อย่างไรก็ตามค่ะถึงแม้จะไม่มีคำอธิบายที่แน่ชัดว่าเหตุใดคุณจ้าวเหว่ยถึงกลายเป็นเป้าโจมตีจากรัฐบาลจีนจนถูกเซ็นเซอร์หนัก ชาวเน็ตก็จึงพยายามรวบรวมข้อมูลและข้อสันนิษฐานต่างๆ รวมความเป็นไปได้ที่ทำให้คุณจ้าวเหว่ยนั้นมาถึงจุดที่ลือกันว่าเธอได้ขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนั้นบินไปกบดานที่ฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยข้อสันนิษฐานที่ชาวเน็ตต่างก็พากันพูดถึงคือนอกจากเธอจะเป็นนักแสดงแล้ว อย่างที่ทราบกันว่าคุณจ้าวเหว่ยนั้นยังผันตัวไปเป็นนักธุรกิจด้วย เป็นผู้กำกับหนัง เป็นนักร้อง ซึ่งก็ทำให้เธอนั้นขึ้นแท่นเศรษฐีนีที่ร่ำรวยที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์วงการบันเทิงจีน เพราะว่าเธอก็มีชื่อเสียงในเรื่องของการลงทุน เธอและสามีนั้นยังเคยมีชื่อติดในมหาเศรษฐีอายุน้อยอันดับโลกของฮูรานในช่วงปี สองพันสิบหก ซึ่งทั้งคู่นั้นก็มีทรัพย์สินมากถึง หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ โดยการลงทุนของทั้งคู่นั้นยังรวมถึงการเข้าถือหุ้นใน Alibaba Picture Group ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สิ่งหนึ่งที่ชาวเน็ตจีนพูดถึงจนติดท็อปเทรนด์ในเว่ยป๋อก็ได้พูดถึงรายได้จากธุรกิจต่างๆที่เธอมีอยู่ในมือและโดยก่อนหน้านี้คุณจ้าวเหว่ยก็ตกเป็นเป้าโจมตีจากนักลงทุนถึง หกสิบเจ็ด รายค่ะที่เรียกร้องค่าชดเชยจากเธอถึง ห้าสิบ ล้านหยวนหรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ราวๆ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาทจากการปั่นหุ้นหลังจากที่บริษัทของพวกเขานั้นล้มเหลวในการประมูลซื้อบริษัทแอนิเมชันส่งให้ในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด คุณจ้าวเหว่ยและหวงยู่หลงสามีของเธอนั้นถูกแบนจากตลาดหุ้นจีนเป็นระยะเวลาถึง ห้า ปีและตามสถิติจาก คิว คิว ซี ดอท คอม ซึ่งเป็นฐานข้อมูลองค์กรจีนก็ได้ระบุบอกว่าคุณจ้าวเหว่ยนั้นมีบริษัทถึง สิบสี่ บริษัท มี สอง บริษัทที่ยกเลิกการจดทะเบียนบริษัทไปแล้ว และอีก สี่ บริษัทถูกเพิกถอนใบอนุญาต พร้อมกันนั้นก็ดูเหมือนว่าบริษัทอีกหลายบริษัทคุณจ้าวเหว่ยตกอยู่ในความเสี่ยง เพราะว่าหุ้นนั้นถูกแช่แข็งค่ะการลบชื่อออกจากโซเชียลมีเดียทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นในระยะเวลา สอง สัปดาห์หลังจากที่คุณจางเจ๋อฮั่นนักแสดงหนุ่มที่เพิ่งมีข่าวว่าเซ็นสัญญาเข้าร่วมสังกัดที่เป็นบริษัทของคุณจ้าวเหว่ยถูกทางการจีนแบนหลังจากที่พบภาพของคุณจางเจ๋อฮั่นเซลฟี่ซึ่งเป็นภาพที่เซลฟี่ในช่วงปี สองพันสิบแปด ขณะที่คุณจางเจ๋อฮั่นนั้นไปเยือนศาลเจ้ายาสุกุนิและร่วมงานแต่งงานของเพื่อนที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ศาลเจ้ายาสุกุนิสถานที่ที่ใช้เก็บป้ายวิญญาณของเหล่าบรรดาทหารญี่ปุ่นบางส่วนที่เคยร่วมรบในสมัยสงครามต่างๆรวมถึงสงครามจีนญี่ปุ่นก็อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าถูกขุดขึ้นมาโดยแอนตี้แฟนแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายค่ะสำหรับเรื่องราวของคุณจางเจ๋อฮั่นจนคุณจางเจ๋อฮั่นเองถูกแบนและถูกคว่ำบาตรไปจากวงการบันเทิงค่ะ แล้วก็ส่วนอีกประเด็นที่พูดถึงกันในช่วงปี สองพันหนึ่ง นะคุณจ้าวเหว่ยเคยใส่ชุดธงชาติจักรวรรดินิยมญี่ปุ่นเดินแฟชั่นโชว์ที่นิวยอร์กแถมความคิดเห็นทางการเมืองของคุณจ้าวเหว่ยก็เคยไปเป็นประเด็นให้ถกเถียงกันในช่วงปี สองพันสิบหก หลังจากที่ภาพยนตร์ที่เธอกำกับอย่างเรื่อง No Other Love ถูกโจมตีหนัก หลังจากที่ไปเชิญนักแสดงชาวไต้หวันที่ชื่อว่าคุณลีออนใต้มาเป็นนักแสดงนำซึ่งคุณลีออนใต้นั้นเป็นคนหนึ่งที่สนับสนุนให้ไต้หวันเป็นเอกราชจากจีนก็ส่งผลในครั้งนั้นนะคุณจ้าวเหว่ยถูกสังคมชาวจีนนั้นกดดังอย่างหนักให้เปลี่ยนตัวนักแสดงก็อย่างที่เราทราบกันว่าจีนนั้นมองไต้หวันเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของประเทศจีน แล้วก็จะต้องรวมกลับคืนสู่แผ่นดินใหญ่เป็นวันไชน่าให้ได้และจะมีการใช้กำลังบังคับหากถึงคราวที่จำเป็นอย่างไรก็ตามก็ยังไม่สามารถยืนยันถึงสาเหตุที่แน่ชัดได้ว่าเป็นเพราะความเห็นทางการเมืองหรือว่าเหตุการณ์อันใดที่ทำให้ชื่อคุณจ้าวเหว่ยถูกลบชื่อออกไปจากทุกแพลตฟอร์มของจีนก็รู้แต่เพียงว่าขณะนี้ทางการจีนกำลังรณรงค์ปราบปรามคนดังที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสมค่ะ นอกเหนือจากคนดังแล้วอย่างที่เราทราบกันว่าก็ยังมีเรื่องราวของกลุ่มแฟนคลับต่างๆด้วยก็ถือว่าเป็นการล้างบางในเรื่องราวของคนดังที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสมแล้วก็เรื่องราวของรัฐบาลจีนที่พยายามควบคุมวัฒนธรรมของแฟนคลับอย่างคนที่ถึงขั้นสะกดรอยตามศิลปินที่ชื่นชอบหรือว่ากลุ่มที่พยายามสืบข้อมูลส่วนตัวศิลปินและเผยแพร่ผ่านโซเชียลรวมถึงไซเบอร์บูลลี่กันด้วย อย่างในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ Cyberspace Administration ที่เป็นผู้ดูแลอินเทอร์เน็ตส่วนกลางของจีนก็ยังได้ออกมาตรการอย่างละเอียดเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในหมู่แฟนคลับอย่างที่เราทราบกันในปฏิบัติการชิงหลางค่ะ แล้วก็มีระบุด้วยว่าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นควรจะจับตาดูวัฒนธรรมของคนดังออนไลน์เพื่อจะได้คงไว้ซึ่งความปลอดภัยทางการเมืองและอุดมการณ์ในโลกไซเบอร์รวมถึงการสร้างอินเทอร์เน็ตที่ใสสะอาด แล้วก็มีคนดังหลายท่านของทางประเทศจีนศิลปินจีนเนี่ยหลายๆท่านนะคะที่ทางการจีนเพิ่งจะระบุออกมาว่าทำผิดต่อทางการจีนจนถูกดำเนินคดีนะก็มีทั้งคุณเจิ้งสวงที่ต้องจ่ายค่าปรับจากการเลี่ยงภาษีเป็นเงินถึง สี่สิบหกจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐคุณหัวซุนนักร้องที่ถูกแฟนเก่ากล่าวหาว่านอกใจและการมีสัมพันธ์กับหญิงอื่นเมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมแม้ว่าเขาจะออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาแต่เขาก็ต้องอำลาวงการบันเทิงค่ะ และคุณอูอี้ฟานซูเปอร์สตาร์ขวัญใจวัยรุ่น ที่ถูกหญิงสาวหลายรายนั้นกล่าวหาว่าถูกเขาข่มขืนส่งให้เขาถูกตั้งข้อหาข่มขืนและกระทำชำเราตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาด้วยค่ะและคนดังรายล่าสุดคนดังชายพิธีกรรายการ Day Day Up ทางช่องหูหนานทีวีอย่างคุณเฉียนเฟิงเองตรงนี้ก็มีการถูกกล่าวหาเรื่องมอมยาและข่มขืนเช่นเดียวกันและเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบเก้า แม้เขาจะออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาแต่เขาก็จำเป็นจะต้องออกจากการเป็นพิธีกรของหูหนานทีวีค่ะก็คือทางช่องหูหนานค่ะได้ประกาศยุติความสัมพันธ์กับคุณเฉียนเฟิงแล้วค่ะในช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาโดยช่องหูหนานก็บอกว่าพฤติกรรมส่วนตัวของคุณเฉียนเฟิงนั้นละเมิดกฎเกณฑ์ในฐานะพิธีกรของทางช่องอย่างร้ายแรงความสัมพันธ์ของเฉียนเฟิงและก็ช่องหูหนานนั้นจะยุติลงแล้วก็มีผลนับจากนี้เป็นต้นไปและตัวคุณเฉียนเฟิงเองนะคะก็มีการโพสต์ด้วยค่ะขอบคุณทุกฝ่ายแล้วก็มีกล่าวเรื่องราวของความคิดเห็นในประเด็นของเขาด้วยซึ่งมันก็ส่งผลกระทบกับรายการ Day Day Up แล้วก็ทางช่องหูหนานค่ะทำให้ตัวเองนั้นตัดสินใจถอนตัวแล้วก็ยุติความสัมพันธ์กับช่องหูหนานและเขายังได้บอกด้วยนะคะว่าในช่วงปี สองพันสิบเก้า นั้นตำรวจได้สอบสวนแล้วโดยละเอียดแล้วก็ไม่ได้ส่งฟ้องอย่างเป็นทางการและส่วนข่าวลือในออนไลน์นั้นจะมีการดำเนินการเรื่องสิทธิตามกฎหมายต่อไปและเขาก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านค่ะขอบคุณทีมงานที่สนับสนุนตลอดมาด้วย นั่นก็เป็นเรื่องราวข่าวคราวทั้งหมดในวันนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากผู้จัดการออนไลน์กันด้วยค่ะเรื่องราวของคุณจ้าวเหว่ยรวมถึงศิลปินอีกหลายๆท่านด้วยกันถ้าว่ามีข่าวคราวความคืบหน้ายังไงเกี่ยวกับแวดวงวงการบันเทิงจีนรวมถึงวงการบันเทิงเอเชียบ้านเรามีข่าวอะไรที่น่าสนใจแวมก็จะนำมาไล่ฟังนำมารายงานค่ะขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยขอพระเจ้าอวยพรแล้วเจอกันได้ใหม่ในข่าวต่อไปในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ